เรื่องสั้นจบในตอน เรื่องเมียรับจ้างท้อง แต่งเรื่องและให้เสียงโดย Anutta ภูมิพัฒน์ชะงักกึกแล้วมองภาพหญิงสาววัยยี่สิบกว่าปีกับเด็กหญิงคนหนึ่ง ทั้งคู่กำลังนั่งหันหน้าเข้าหากัน หัวเราะอย่างสนุกสนานและแบ่งปันขนมบางอย่างสีเหลืองนวลๆให้แก่กันและกัน คนแม่หนึ่งคำ คนลูกอีกหนึ่งคำ จนขนมชิ้นนั้นหมดลง เมื่อแม่ป้อนคำสุดท้ายให้กับลูก อร่อยไหมคะ เด็กน้อยพยักหน้าแทนคำตอบ ไม่ค่ะลูก ลูกต้องตอบว่าอร่อยค่ะ เด็กหญิงยิ้มจนเห็นลักยิ้มน่ารัก อร่อยค่ะแล้วก็กระโดดโลดเต้นเพื่อเข้าไปกอดแม่ เป็นภาพที่เขาไม่คิดว่าจะได้เห็นมาก่อนเลยในชีวิต ผู้หญิงคนนี้ชื่อว่าวรัญญา เขาเรียกเธอว่ารัญญา เขารู้จักเธอได้อย่างไรนะหรือ เขานั่งเงียบๆอยู่ที่นั่งในร้านอาหาร ท่ามกลางลูกค้าที่ไม่มีใครสนใจใคร นอกจากอาหารตรงหน้าและเพื่อนร่วมโต๊ะ ส่วนวรัญญามีตะกร้าขนม ซึ่งเธอทำเองคงเอามาขายกับลูก ระหว่างวันหยุดของลูก เพราะวันนี้เป็นวันเสาร์ เขาคิดถึงเมื่อห้าปีที่แล้ว ช่วงที่ชลิตา ป้าของวรัญญาติดหนี้เขา ชลิตาติดพนันงอมแงม มายืมเงินแม่ของเขา พอแม่ของเขาตาย เขาเพิ่งจะรู้จากหนังสือสัญญาว่าชลิตาติดหนี้แม่ถึงสองแสนบาท เขาจึงตามทวงหนี้ แต่เขากลับพบแค่วรัญญา เขาไม่ได้สนใจเลยว่าเธอจะเป็นอยู่อย่างไร เขาแค่ต้องการเงินของเขาคืน แต่วรัญญาก็ต้องหาเช้ากินค่ำ เธอไม่มีเงินให้เขาหรอก เขาจึงรอจนกระทั่งเจอตัวของชลิดา หล่อนไม่ยอมรับอะไรทั้งนั้น แต่สิ่งที่เขาไม่คาดคิดนั่นก็คือ ชลิตาเป็นผีพนันเข้าสิงอย่างหนัก เอ่ยในสิ่งที่เขาไม่อยากจะเชื่อว่าจะได้ยิน เพราะหล่อนบอกว่าวรัญญาอาจยอมไปอยู่กับเขาก็ได้ เขาจะทำอะไรกับเธอก็ได้ เมื่อได้ฟังเขาแทบบ้า แต่เพราะชลิตาไม่มีปัญญาจะคืนเงิน จึงจำเป็นต้องพาวรัญญาที่โดนป้าบังคับ ทีแรกเขาก็ไม่ได้คิดอะไร แค่อยากเอาเธอไปทำงานที่บ้าน เพราะตัวของเธอเองมีวุฒิการศึกษาจบแค่เพียงม สาม เพราะเธอเองก็ไม่มีเงินเรียนต่อ ต้องทำงาน เธอทำงานไปเป็นลูกจ้างอยู่ที่ร้านก๋วยเตี๋ยว พอมีพอกินไปวันๆ เขาแทบไม่ได้สนใจเลยว่าเธอจะเป็นอย่างไร รู้แค่เพียงว่าเธอต้องมาทำงานใช้หนี้แทนป้าของเธอก็เท่านั้น แม้เขาจะเห็นแววความตื่นกลัวของวรัญญา บางครั้งเธอถึงกับน้ำตาคลอ แต่คนอย่างภูมิพิทักษ์ไม่ใช่พระเอก ไม่มีเงินชดใช้ก็ต้องทำงานใช้หนี้ เธอตื่นตาตื่นใจที่ได้เห็นบ้านหลังใหญ่โตของเขา ท่ามกลางสวนผลไม้และแปลงผัก ไม่รู้หรอกว่าเขาจะให้เธอทำอะไร เขาเรียกป้าพิสมัยที่ทำงานอยู่กับแม่มานาน ให้หางานให้เธอทำ และเขาก็ไม่ได้สนใจผู้หญิงตัวผอมๆ ดูไม่มีสง่าราศีคนนั้นอีกเลย มารู้ตัวอีกทีไม่รู้ว่านานเท่าไหร่ เขาได้เห็นหญิงสาวผิวพรรณรูปร่างกลมกลึงในชุดแม่บ้าน เขาถามว่าผู้หญิงคนนี้คือใครกัน พิสมัยบอกว่าเธอคือวรัญญา เขาแทบไม่อยากจะเชื่อ เพราะตอนนั้นเธออายุสิบเก้า แตกเนื้อสาวจนเขาถึงกับน้ำลายสอ คราวนี้เขาหน้ามืดตามัว คิดหาวิธีเอาวรัญญามาขึ้นเตียงของเขาให้ได้ เพราะมันยังดีกว่าที่เขาจะไปหาซื้อกิน วันดีคืนดี เขาจึงเรียกวรัญญามาเข้าพบ และบอกเงื่อนไขให้เธอยอมเป็นเมียของเขายามเมื่อเขาเรียกหา เพื่อที่เธอจะได้มีหนี้ที่ลดลง เขาไม่ได้สนใจท่าทางหวาดกลัวของเธอแม้สักนิด รู้แค่เพียงว่าเขาจะทำทุกอย่างให้เธอยอมเป็นของเขา พอเธอทำท่าจะร้องไห้ เขาก็แค่ขู่ว่าจะเอาเธอไปให้ผู้ชายทำ ทำกับเธอแทน แทนที่เขาจะทำ วรัญญากลัวมาก ตัวของเธอสั่นเทา พอเขาเร่งเร้าจะเอาคำตอบจากเธอ เธอจึงยอมตกลง ทั้งๆที่ยังหวาดกลัวจนตัวสั่น เขาสาสมใจเป็นอย่างมาก คิดว่าเขาคงไม่ต้องเสียเงินเพิ่ม และบอกให้เธอเข้าพบ ที่ห้องนอนของเขาเวลาสามทุ่มตรง และห้ามบอกใครทั้งนั้น แม้คืนแรกเธอจะมาตรงเวลา แต่เธอก็เอาแต่ใช้แขนเพื่อปกป้องตนเอง ตัวของเธอสั่น ภูมิพิทักษ์ค่อยๆโอบไหล่เธอพาเข้าห้อง จัดการจนเธออยู่ในชุดวันเกิด และเขาก็กระทำการจับจ้องรูปร่างอันแสนงดงามของสาววัยกระเตาะ เธอมีผิวที่สวยงามมาก รูปร่างก็งดงามกลมกลึง ดวงตาของเธอกลมโตเหมือนแม่กวางน้อย ใบหน้าของเธอดูน่ารัก น่าทนุถนอม เขาลูบไล้ผิวนุ่มละมุนมือ และจัดการให้เธอยอมรับเขา แม้ว่าคราวแรกเธอจะหวาดกลัว แต่เพราะประสบการณ์ที่แสนช่ำชองของบุรุษที่ไม่คิดจะมีเมียเป็นตัวเป็นตน ก็สามารถทำให้เธอยอมยกพรหมจรรย์ให้กับเขาอย่างไม่รู้ตัว คืนแรกของเธอสลบเหมือด บอกได้เลยว่าเขาไม่มีวันพอ เพราะเธอช่างถึงอกถึงใจเขาอย่างมากมาย และมันก็มีครั้งต่อๆมา เขาสอนให้เธอยอมรับเขา และทำตามอย่างที่เขาสอน เธอเริ่มมีความสุขกับการร่วมรัก และอยากมีทายาท เขาอยากมีทายาทจึงบอกกับเธอว่าจะให้เธอขึ้นเตียงกับเขาหนึ่งปี และถ้าเธอท้องเขาจะตอบแทนเธออย่างงาม และเขาก็ไม่เคยป้องกันอีกต่อไป ยอมรับว่าเขาช่างมีความสุขเมื่อยามที่ได้เรียกวรัญญามาปรนเปรอความสุขให้กับเขา แต่จู่ๆวันหนึ่ง แม็กกี้ก็มาปรากฏตัวที่บ้าน หล่อนคืออดีตคนรักของเขา และมาอ้อนวอนเพื่อจะขอเริ่มต้นใหม่กับเขา หล่อนสืบสาวราวเรื่องจนรู้ว่าวรัญญาคือเมียจ้าง จึงหาทางกำจัดหล่อนออกไป แม็กกี้ให้เงินหล่อนไปก้อนหนึ่ง เขามารู้ตัวว่าวรัญญาหายไปจากบ้าน เขาไม่รู้เลยว่าแม็กกี้จ้างใครไปส่งเธอ และเขาก็หาตัวเธอไม่เจอแล้ว เขาไล่แม็กกี้ไป และเริ่มตามหาเธอ เขาหมดหนทางแล้ว จนกระทั่งเมื่อสองปีก่อน ที่มีคนบอกว่าเห็นเธอกับเด็กเล็กๆ เธอกำลังโดนเจ้าของร้านอาหารแห่งหนึ่ง ไล่ให้เธอไปขายขนมที่อื่น เมื่อเห็นภาพนั้นมันน่าเวทนามาก แต่พอเขาตามหาก็ไม่พบกับเธอแล้ว จนกระทั่งเพื่อนคนหนึ่งได้พบกับเธอ และได้ส่งรูปของเธอกับเด็กหญิงวัยสี่ขวบมาให้เขาดู เขาก็ยิ่งแน่ใจมากยิ่งขึ้น วรัญญาดูมีความสุขกับลูกสาว เด็กน้อยได้เรียน ดูก็รู้เพราะเมื่อขายของจะมีลูกค้าขอให้เด็กน้อยท่อง เอ บี ซี เด็กน้อยท่องได้อย่างคล่องแคล่ว ได้ยินว่ามีใครคนหนึ่งในร้านถามว่าหนูน้อยชื่ออะไรจ๊ะ เด็กน้อยยิ้มหวานและตอบว่าพีรยาหรือน้องพีนั่นเอง น่ารักเหลือเกิน เขาถอนหายใจ ทุกช่วงเวลาที่วรัญญาไม่อยู่ เขาเอาแต่โทษตัวเองว่าทำไมเขาไม่ทำดีต่อเธอบ้าง เขาเอาแต่เอารัดเอาเปรียบเธอ ข่มขู่เธอ คิดอยู่เสมอว่าเธอก็แค่เมียที่เขาจ้างมาอุ่นเตียงเท่านั้น แต่เมื่อเธอจากไป หัวใจของเขามันกลับว่างโหวง ไม่เคยคิดไม่เคยฝันมาก่อนเลยว่า ชายวัยสามสิบแปดอย่างเขาจะมีความรู้สึกแบบนี้ เขาไม่ใช่วัยรุ่นวัยรัก และเขาไม่เคยฟูมฟายเรื่องผู้หญิงมาก่อน แต่ตอนที่เขาเสียเธอไป เขาเหมือนล่องลอยอยู่ในอากาศ เขาย้ายตนเองมานั่งอยู่บนรถ เธอขายขนมจนหมดแล้วกำลังเดินผ่านรถกระบะฟอร์ดคันโตของเขา ไปที่จักรยานสีฟ้าที่เธอปั่นมาขายของกับลูก เขาลดกระจกลงทันที รัญญา หญิงสาวสะดุ้งเฮือก หันมามองเขาเหมือนเห็นผี ก่อนจะกอดลูกไว้และอุ้มพาไปที่นั่งของเด็กบนรถจักรยาน ท่าทางว่าพีรยาจะตกใจมากด้วยเช่นกัน เด็กหญิงเริ่มร้องไห้งอแง หยุดก่อน รัญญา ฉันไม่ได้จะทำอะไรเธอ เขารีบรั้งจักรยานของเธอเอาไว้ คุณภูมิ อย่าทำแบบนี้ค่ะ หนูกลัวแล้ว ปล่อยหนูกับลูกไปเถอะ ยิ่งได้ฟังแบบนั้นเขายิ่งกลับรู้สึกร้อนใจ เธอพูดเรื่องอะไรน่ะ เสียงร้องของวรัญญายิ่งเรียกให้คนที่อยู่ใกล้ๆแถวนั้น เข้ามามุงดูเขามากยิ่งขึ้น เธอยกมือพนมท่าทางยังดูหวาดกลัวเขาเป็นอย่างมาก ปล่อยหนูไปเถอะค่ะ หนูไม่อยากถูกเอาไปขาย เธอเริ่มร้องไห้ พิรยาเห็นว่าแม่ร้อง ก็รีบร้องตาม แถมยังกอดแม่เอาไว้แน่น เด็กน้อยเอื้อมมือมาตีเขา ออกไปนะ อย่าทำให้แม่ของหนูร้องไห้ เขาไม่เข้าใจในสิ่งที่วรัญญาทำ ใคร ใครกันที่บอกเธออย่างนั้น เธอร้องไห้คร่ำครวญ ก็เมียของคุณไง เธอบอกว่าเธอกลับมาแล้ว เธอกลับมาทวงคุณ และให้หนูออกไปจากที่นี่ ก่อนที่เธอจะเหลืออดและบอกให้คุณขายหนูเพื่อเอาเงิน เมื่อได้ฟังอย่างนั้นแล้วเขากลับโกรธเป็นฟืนเป็นไฟ นี่แม็กกี้ทำแบบนี้กับวรัญญาได้ยังไง น่าสงสารที่เธอต้องออกมาเผชิญโลกตามลำพัง ทั้งๆที่ตั้งท้องแบบนี้ คนใจร้ายคืออดีตที่เขาต้องการจะหนีไปให้พ้น แม็กกี้เป็นหญิงที่โลกไม่ควรจะมี ฟังฉันนะรัญญา แม็กกี้โกหกเธอ ฉันไม่คิดจะทำอะไรแบบนั้น แม็กกี้แค่อยากให้เธอออกไปให้พ้นทางเท่านั้น แต่เธอยังมีท่าทีหวาดกลัวเขา และส่ายหน้าไปมา ทำท่าจะหนีเขาอีกครั้งแต่เขายังจับตัวเธอเอาไว้ได้ มีอะไรหรือเปล่า น้อง ผู้ชายคนนั้นทำอะไรน้องหรือเปล่า พลเมืองดีรีบเข้ามาถามไถ่ ผมไม่ได้ทำอะไรเธอ วรัญญาคือเมียของผม ผมมาตามหาจนเจอ วรัญญาไม่ได้พูดอะไรต่อจากนั้น นี่คุณจะแจ้งตำรวจไหม ผมจะไปเป็นเพื่อน พอพูดถึงตำรวจ วรัญญากลับกลัว และรีบส่ายหน้า ขอบคุณนะครับที่เข้ามาถาม แต่ผมไม่ได้คิดจะทำร้ายเธอ เราแค่ไม่เข้าใจกันเท่านั้นเอง พลเมืองดีจึงยืนดูอยู่ห่างๆ ไปเก็บของกันเถอะรัญญา เดี๋ยวฉันจะพาเธอกับลูกกลับบ้าน พิรยาจะต้องได้เรียนที่โรงเรียนดีๆ ตัวเธอเองก็เหมือนกัน ถ้าเธออยากจะเรียนต่อแล้วก็ ฉันก็จะส่งให้เธอเรียนจนจบ เธอมองเขา สบตาเขาเพื่อหาความจริงใจ และเขามีสีหน้าและแววตาที่จริงจังมาก มาเถอะ ลงจากรถ ฉันจะเอาจักรยานของเธอขึ้นท้ายรถ และเราจะไปเก็บของกัน เธออยู่ที่ไหนก็บอกทางฉันด้วยล่ะ วรัญญาจำเป็นต้องทำใจกล้า เพราะเธอเองก็อดมื้อกินมื้อมาหลายปี โชคดีช่วงที่เธอท้อง ยายข้างห้องแบ่งปันอาหาร ทำให้เธออยู่รอดมาได้ แต่ก็ต้องย้ายที่อยู่บ่อยๆ เพราะกลัวว่าภูมิพิทักษ์จะตามหาเธอจนเจอ เมื่อเขาได้เห็นสภาพห้องเช่าของเธอ เขากลับรู้สึกหดหู่ใจ นี่เธอคงลำบากมาก ต้องเลี้ยงตัวเองกับลูกทั้งๆที่วุฒิการศึกษาก็น้อย ข้าวของในห้องแทบไม่มีอะไร นอกจากอุปกรณ์ทำมาหากิน การที่วรัญญาอยู่ที่บ้านของเขาคงได้เรียน วิชาทำขนมมาจากป้าพิสมัยไม่มากก็น้อย เธอก็เลยสามารถเอามาใช้เลี้ยงตัวเองและลูกได้ ทิ้งมันเอาไว้ที่นี่บ้างก็ได้ พอไปอยู่ที่โน่น เธอก็จะมีทุกอย่างที่เธออยากมี ลูกก็ด้วย เด็กน้อยยังคงจ้องเขา ท่าทางไม่ไว้วางใจ เอาแต่กอดขาของแม่แน่น ใบหน้าของเด็กหญิงมีความละม้ายคล้ายเขา ไม่ว่าจะเป็นจมูก ใบหน้า แต่ดวงตากลับคล้ายวรัญญามาก ขอกอดได้ไหม ลูกพ่อ ยิ่งเขาพูดแบบนั้น พีรยาก็ยิ่งซุกหน้ากับขาของแม่ วรัญญานั่งลงแล้วกอดลูก เธอกระซิบเบาๆข้างหูของเด็กน้อย แต่เขาก็ยังได้ยิน ว่าเธอบอกให้ลูกมองเขาดีๆ และค่อยๆเดินไปหาเขา ถ้าเขาทำร้ายลูกแล้วก็แม่จะเป็นคนตีเขาเอง เด็กน้อยมองหน้าแม่ หน้านิ้วคิ้วขมวด เพราะยังไม่แน่ใจ ประหนึ่งว่าเขาคือยักษ์ร้ายที่ประสงค์จะทำร้ายเธอกับลูก ลองดูสิจ๊ะ พอเธอพูดย้ำ พีรยาก็ค่อยๆหันมามอง เขาพยายามยิ้มให้ แม้ว่ามันจะดูน่ากลัว แต่เธอก็ค่อยๆลุกขึ้นยืน เด็กน้อยมองเขาอีกครั้งอย่างไม่แน่ใจ ก่อนจะค่อยๆก้าวเข้าไปหาเขาในที่สุด ครั้งแรกที่เขาน้ำตาคลอ เพราะพีรยาคือลูกของเขา เลือดเนื้อเชื้อไขของเขาไม่ผิดแน่ คุณลุง ร้องไห้ทำไมเหรอคะ มือน้อยๆแตะที่ใต้ดวงตาของภูมิพิทักษ์ ขณะเอ่ยปากถาม แม่เคยบอกว่าร้องไห้แล้วจะไม่สวยนะ เขาจึงยิ้มจับมือเด็กน้อยมาจูบ ลุงดีใจที่จะได้เป็นพ่อของหนูนะสิ เด็กน้อยไม่เข้าใจว่าพ่อคืออะไร เพราะยังเด็กเกินไปนัก ขอพ่อกอดหนูหน่อยนะ เด็กน้อยไม่ได้ตอบแต่ภูมิพิทักษ์ก็ดึงเธอเข้าไปกอดแล้ว วรัญญาน้ำตารื้นด้วยความตื้นตันใจ เธอไม่รู้หรอกว่าเขาจะโกหกเธอหรือไม่ เพราะเขาอยากได้ลูกหรือเปล่าถึงทำดีกับเธอ แต่เธอก็กลับรู้สึกดีใจที่ลูกจะได้มีพ่อ ส่วนตัวของวรัญญาเองนั้นไม่เคยคิดอาจเอื้อมเข้าไปอยู่ในฐานะของภรรยาของเขา เพราะรู้อยู่ว่าเธออยู่ในฐานะไหน แต่ขอแค่มีส่วนร่วมเล็กๆน้อยๆในการได้อยู่ใกล้กับลูกสาวของเธอแค่นั้นก็เพียงพอแล้ว เธอทิ้งของเอาไว้ในห้องเยอะมาก เพราะภูมิทักษ์ยืนยันบอกว่ามันไม่จำเป็นต่อการเอาไปด้วย เพราะของที่เขามีมันดีกว่านี้ แต่เธอก็อดเสียดายไม่ได้ เพราะมันคือน้ำพักน้ำแรงที่เธอหามาได้เองทั้งหมด และมันมีค่าทางจิตใจในยามที่เธอไม่มีจริงๆ ขณะที่เธอกอดลูก นั่งหน้ารถคู่กันกับเขา ดวงตาคู่งามก็คอยแต่จะหันไปมองเขา แม้ว่าจะอยู่ในช่วงที่ลำบากลำบน เธอก็ยังเอาแต่คิดถึงเขาอย่างไม่เสื่อมคลาย เพราะความยังเด็กและเกิดความรักที่เกิดมาจากเรื่องบนเตียง เขาสั่งสอนและสั่งสมประสบการณ์ เมื่อเขาเรียกหาเมื่อใด เธอจะรีบตอบสนองเขา เพราะต้องการไม่แพ้กัน เขาหันมาสบตากับเธอ เอื้อมมือมาลูบศีรษะของเธออย่างที่เขาชอบทำเมื่อสมัยก่อน ถ้าหากเขาบอกว่าเขาไม่ได้ต้องการจะไล่เธอไป แต่มันเป็นฝีมือของแม็กกี้ เธอก็เริ่มจะเชื่อแล้วตอนนี้ เพราะว่าเขาเองก็ไม่ได้ขับไล่ไสส่งเธอ กว่าจะถึงบ้านของเขาก็กินเวลาห้าชั่วโมง พีรยางอแง หลับหลับตื่นตื่นมาตลอดทาง เข้าห้องน้ำกินข้าวมาถึงก็มืดมากแล้ว พิสมัยดีใจที่ได้เจอเธอ จึงรีบเข้ามากอดรับขวัญ ภูมิพิทักษ์เป็นคนอุ้มลูกเข้าบ้านเพราะหลับ โถแม่คุณน่าเอ็นดูจริง พิสมัยชื่นชมและหันมาลูบหลังลูบไหล่เธอ ลำบากลำบนมาหลายปี ต่อไปนี้จะสบายแล้วนะ เพราะคุณภูมิน่ะคงไม่ทิ้งหนูรัญญาแน่นอน เธอได้แต่รับฟัง เพราะมันเป็นเรื่องของอนาคต เขาเคยขู่เธอมากมาย เขาก็ต้องทำอย่างอื่นได้เมื่อเธอไม่ใช่คนสำคัญสำหรับเขาอีกต่อไป หญิงสาวได้แต่แหงนหน้ามองบ้านหลังใหญ่โต เพราะไม่รู้ว่าจะได้อยู่นานสักแค่ไหน แต่อย่างน้อย ถ้าภูมิพิทักษ์ไม่รักเธอไม่อยากดูแลเธอแล้วล่ะก็ อย่างน้อยก็ยังมีพิสมัย และเธอจะขออยู่ที่นี่ เพื่อที่เธอจะได้อยู่ใกล้ๆลูก พิสมัยเดินนำเธอขึ้นไปบนชั้นที่สอง แต่เธอกลับชะงักเท้า เพราะเมื่อก่อนเธอนอนที่ห้องของคนงาน แต่คราวนี้เธอจึงไม่แน่ใจ เมื่อพิสมัยจะพาเธอขึ้นชั้นสอง พิสมัยลูบหลังเธอ ไม่ต้องกังวลหรอกหนูรัญญา คุณภูมิเขาเตรียมห้องเอาไว้ให้แล้ว เธอทำเป็นใจดีสู้เสือ แล้วเดินช้าๆสังเกตไปรอบๆบ้าน ทุกอย่างยังคงเหมือนเดิม ห้องที่ถูกเตรียมเอาไว้คือห้องที่อยู่ติดกับห้องใหญ่ ในตอนนี้ เขาวางลูกลงบนเตียงสีชมพูสำหรับเด็กแล้ว และมันก็เล็กไปสำหรับเธอ ฉันว่าเช็ดตัวให้ยายหนูหน่อยจะดีกว่า จะได้หลับสบายขึ้น เธอพยักหน้าแล้วรีบหาผ้ามาชุบน้ำและทำตามที่เขาบอก พิสมัยรีบเดินหลบออกไป เพราะเวลานี้ค่อนข้างจะดึกมากแล้ว พอได้เปลี่ยนชุดนอนให้ลูกแล้ว เขาก็พูดขึ้น ไปอาบน้ำได้แล้ว เธอพยักหน้าตั้งใจจะอยู่กับลูกในห้อง แต่เขากลับยืนเท้าสะเอว ห้องนอนของเธออยู่ในห้องของฉันต่างหาก คำพูดของภูมิพิทักษ์ทำให้วรัญญายืนทื่อ เธอส่ายหน้าช้าๆอย่างไม่เชื่อหู เธอเป็นเมียของฉัน เธอก็ต้องนอนห้องเดียวกับฉัน เขาเดินผ่านเธอไป แต่คว้าข้อมือของเธอให้เดินตามไปด้วย คุณภูมิคะ ฉัน เขาไม่สนใจ เพราะเขารอเวลาที่จะทำให้ทุกอย่างมันถูกต้อง เธอได้แต่มองห้องนอนที่เปลี่ยนเป็นสีของเขา มันดูนุ่มนวลกว่าเดิม ไม่ได้เข้มขรึมเหมือนเมื่อก่อน ไปอาบน้ำสิ หรืออยากให้ฉันอาบให้เหมือนเมื่อก่อน วรัญญาหน้าแดง อายจนขนหัวลุก จริงอยู่ว่าเมื่อก่อนทั้งคู่เคยผลัดกันถูหลังให้แก่กัน ดูแลกันและกัน แต่มันก็แค่ช่วงเวลากลางคืน กลางวันก็จะต่างคนต่างทำหน้าที่ของตนเอง งานสวนเป็นงานหนักและเหนื่อย การมีคนคอยดูแลและแนบกายอุ่นเตียง มันช่างหิวใจ ทำไมจะต้องอายด้วย กี่ปีมาแล้วที่เราไม่ได้ระเริงรักกัน หรือว่าเธอไม่เคยคิดถึงมันเลย วรัญญาไม่ยอมตอบ ไม่เคยเลยที่จะไม่คิดถึง แม้จะมีคนมาจีบ มาขอรับเลี้ยงเธอและลูก แต่หัวใจของเธอกลับมีแค่เขาเพียงเท่านั้น ทั้งที่รู้ว่าเขาไม่รัก เธอก็ยังคงรอคอยวันนี้ แม้จะรู้ว่ามันเป็นเรื่องที่ไม่สามารถจะเป็นไปได้ แต่ตอนนี้มันเกิดขึ้นแล้ว และภูมิพิทักษ์ก็ดึงเธอเข้ามาหาตัวเขา กอดรัดให้เธอเข้ามาอยู่กลางอกของเขา ราวกับเขาต้องการให้เธอเป็นส่วนหนึ่ง ของตัวเขา ฉันคิดถึงเธอมาก รัญญา ฉันไม่เคยยอมรับเลยว่าฉันขาดเธอไม่ได้ จนไม่รู้ตัวว่าฉันโหยหาเธอเมื่อไหร่ วันหนึ่งอยู่ๆเธอก็หายไป ฉันแทบเป็นบ้า เขากอดเธอแน่นขึ้น วรัญญารู้สึกเหมือนอยู่ในความฝัน เธอกอดตอบเขา ซึ้งใจกับคำว่าคิดถึงและคำว่าสำคัญ หนูก็คิดถึงคุณ เธอเงยหน้าขึ้น สบตาเขา ดวงตาคู่งามเว้าวอน เขายิ้มบางๆ รู้จุดประสงค์ที่เธอแสดงออก อะไรอะไรอาจจะเปลี่ยนไปในระยะเวลาห้าปี แต่สิ่งที่ไม่เคยเปลี่ยนไปเลยนั่นก็คือสายตาที่ต้องการกันและกัน ชายหนุ่มจึงก้มลงจูบเธออย่างดูดดื่ม มันเต็มเปี่ยมไปด้วยความคิดถึง เขาจัดการปลดเปลื้องจนกระทั่งเธออยู่ในชุดวันเกิด และทำกับตนเองบ้าง ก่อนที่เขาจะอุ้มเธอเพื่อเข้าไปในห้องน้ำ ทั้งที่ยังไม่พละริมฝีปากออกจากกัน เกมรักที่เร่าร้อนเกิดขึ้นใต้เรนชาวเวอร์ และจบลงที่เตียงกว้าง เมื่อเกมพิศวาสจบลง เสียงร้องของภีรยาก็ดังขึ้น เด็กน้อยผวาที่ตื่นมาผิดที่ เขารีบกระโดดลงจากเตียง แล้วคว้าชุดคลุมมาโยนให้เธอชุดหนึ่ง ก่อนที่เขาจะสวมอีกชุด ทั้งคู่รีบพากันไปหาคนที่ขวัญหาย ต่อจากนั้นทั้งคู่ได้เรียนรู้รสรักและชีวิตคู่ด้วยกัน ภูมิพิทักษ์ได้พาวรัญญาไปจดทะเบียนสมรส และได้รับภีรยาเป็นลูก เขาส่งเสียให้เธอเรียนจนจบปริญญาตรี เพื่อให้เธอได้ช่วยงานเขา เธอท้องอีกครั้ง หลังจากจบปริญญาตรีได้สามเดือน คนที่สองนี้เป็นผู้ชายแสนซุกซนและฉลาดหลักแหลม ทั้งคู่ได้พบกันแต่เรื่องดีๆ มีแต่ความสุขและความเข้าใจกันและกัน แม้ช่วงเวลาช่วงอายุจะห่างกันมาก แต่วรัญญาเป็นคนที่รักเขามาก และเธอก็วางตัวเหมาะสมกับฐานะของเขามากด้วย ทั้งคู่พร้อมจะเป็นครอบครัว และเป็นพ่อแม่ที่ดีของลูกๆทุกคน ตอนนี้เธอไม่ใช่เมียรับจ้างแล้ว แต่จะเป็นเมียที่ถูกต้องตามกฎหมาย เป็นแม่ของลูก และเป็นทุกสิ่งทุกอย่างของเขา จบแล้วนะคะ เมียรับจ้างท้องเนาะ ติดขัดประการใดตากราบขออภัยนะคะ เสียงตายังไม่ค่อยกลับมาเท่าไหร่เนาะ ก็ฝาก ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ เพื่อนๆที่เพิ่งเข้ามาติดตามติดตามแล้ว ก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ จะได้ไม่พลาดในตอนต่อไปเนาะ ตาฝากเรื่องเดิมนะคะ เรื่องชมผู้สนับสนุนเนาะ ตาจะได้มีรายได้นะคะ มาจุนเจือนะคะ ก็ ฝากประมาณนี้ละค่ะ ตื่นละ ขอบคุณนะคะ รักนะคะ บุญรักษาสวัสดีค่ะ